ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย พ่อใหญ่อ้วนคนผู้ฮ้ายขี้โพใหญ่ มื้อนี้ก็กลับมาพ้อกับพ่อใหญ่อ้วนนะครับ ซึ่งรู้สึกว่าฝนน่ะตกได้ตกดี ตกซุมื้อซุมื้อซุมื้อนะครับ ก็มื้อนี้ก็ได้เวลาก็สิไปส่งของคือเก่านะครับ ก็นี่ก็เอามาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำ ที่บ่แพ็คบ่แม่นหยังเด้ครับ คือว่าสิเอาไปส่งเขาเจ้าแบบนี้นะครับ เพราะว่าลูกค้าอยู่แถวนี้ ก็บ่ได้ส่งทางไปรษณีย์นะครับ ก็สิเอาไปส่งเขาเจ้าเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นนกขอด งามครับ นกขอด สองทางนะครับ อันนี้ส่งบ้านแพง <coughs> ร้านค้าบ้านแพงเนี่ยนะครับ เขาเจ้าสั่งนะครับ แล้วก็มีสองชานลาซาด้าสองตัวไปส่งเชียงยืน ชานเดียวนี่ก็ส่งแถวแถวบ้านยางน้อยนี่แหละครับ แล้วก็มีสองชานนี่ อันนี้ไป แล้วก็อันนี้ไปลาซาด้า ไอ้บ่แม่น อันนี้บ่วงครับ อันนี้บ่วง อันนี้ชานเดียวลาซาด้า สองชานลาซาด้านะครับ อันนี้คือสิส่งมื้อนี้นะครับ ทั้งหมดก็อยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดโตนะครับ มื้อนี้ก็ไปส่ง ก็สิไปส่งไปรษณีย์ซะก่อน แล้วก็ไปส่งทางของให้ลาซาด้าซะก่อนนะครับ ทางเคอรี่นะครับ แล้วก็จั่งสิเลยไปส่ง ไล่ส่ง ไล่ส่งชุดที่บ่ได้แพ็คนี่นะครับ ก็ดีคือกันล่ะ บ่ได้ไกลเท่าใดก็แล่นไปแป๊บเดียว เอาไปให้ลูกค้า ก็บ่ต้องเสียเวลาส่งนะครับ เสียค่าเลาะลังค่ากล่องนะครับ ก็ช่วงนี้ก็โควิดก็ยังมีอยู่คือเก่านะครับ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องก็ดูแลเจ้าของนะครับ มาฝนตกอีก ฮอดเวลาตกโลด ฮอดเวลาตกโลด ก็รู้สึกว่าคักเติบอยู่นะครับ ก็ดูแลเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อ จากพ่อใหญ่อ้วนล่ะ ก็เป็นห่วงนะครับ มื้อนี้ก็แล้วแล้วนะครับ แล้วก็ติดชื่อติดหยังแล้วก็สิไปส่งของซะก่อน ก่อนฝนสิตกนะครับ เพราะว่าช่วงบ่ายนี่ก็ตกซุมื้อ ตากบักม่วงไว้ก็บ่แห้งนะครับ เฮ็ดบักม่วงแผ่นก็บ่แห้ง โอ้ คักอยู่นะครับ เจอกันใหม่มื้อหน้านะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้ซะก่อน สิไปส่งของ สวัสดีครับ